อันนี้เป็นเรื่องของ radiation pressure หรือความดันรังสีนะครับ ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือ EM wave อย่างเช่นคลื่นแสงจากดวงอาทิตย์ก็จัดเป็น EM wave have linear momentum ก็มันก็มีโมเมนตัมด้วย ถึงแม้จะไม่มีมวลแต่ก็มีโมเมนตัม มันมหัศจรรย์มาก ซึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามันมีโมเมนตัมเนี่ย มันก็จะมี pressure กระทำด้วย มีความดันกระทำต่อวัตถุด้วย แต่ว่ามันน้อยมาก very small a pressure on an object ซึ่งไอ้เดลต้าไอ้โมเมนตัมเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมเนี่ยคือเดลต้า P อันนี้คือโมเมนตัมมันเท่ากับ C นี่คือ speed ความเร็วของอัตราเร็วของแสง แล้วก็ U นี่ก็คือพลังงาน อันนี้คือสูตรของ total absorption กรณีที่วัตถุนั้นน่ะมันดึงดูดไปหมดเลย ไม่มีการสะท้อนกลับเลย absorption ซึ่งหลายคนอาจจะงงๆว่าสมการนี้มันมาได้ยังไง สมการนี้มันมาจากสมการที่เราคุ้นเคยก็คือสมการมวลกับพลังงานที่มันสัมพันธ์กัน ซึ่งจริงๆแล้วมันคือ E เท่ากับ mc square แต่รูปจริงๆแล้วมันคือ E กำลังสองเท่ากับ pc กำลังสองบวก mc square กำลังสองอันนี้ ซึ่งถ้ากรณีที่ particle อย่างเช่นโฟตอนเนี่ย ก็คือ m มันจะเป็นศูนย์ไม่มีมวล ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเท่ากับ p กำลังสอง c กำลังสองนี่ฉะนั้นมันก็คือ p เท่ากับ e ส่วน c แบบนี้ โอเค นี่ก็คือที่มาของมัน ต่อมาเนี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมเนี่ย มันจะเท่ากับเป็น 2 ของ delta U ส่วน 4 ซึ่งจะเห็นว่ามันเหมือนอันนี้แต่ว่ามันมี 2 อยู่ด้วย ซึ่งกรณีนี้เป็นกรณีที่เป็น total reflection back along path เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็น 2 แล้วก็จากสูตร F เท่ากับ ma เนี่ยมวลแรงเท่ากับมวลคูณด้วยความเร่ง F เนี่ยมันยังเท่ากับ P delta P ส่วน delta T เพราะว่า P มันคือ mv V diff V เทียบ T ไปก็คือ A นั้นเราสามารถเขียนแรงในรูปแบบนี้ได้ ซึ่ง I เนี่ยก็คือ intensity เนี่ย มันจะเท่ากับ power ส่วนด้วย area ซึ่ง power เนี่ยมันก็คือ energy ต่อด้วยเวลา แล้วก็ area เหมือนเดิม ฉะนั้น I เนี่ยมันก็จะเท่ากับ energy หารด้วย time มันคูณอยู่กับ area นั้น อันนี้คือ I ฉะนั้น energy เนี่ยก็คือ I คูณอยู่กับ time แล้วก็คูณอยู่กับ area ซึ่งมันก็คือ I เนี่ยคูณอยู่กับ time คือ delta T energy คือ delta U แล้วก็คูณกับ area area คือ A A นี่คือ area โอเค ซึ่ง ถ้าเป็นเรารู้ว่าอันนี้ P เป็นอันนี้ P ส่วน T เนี่ยมันก็คือ F ซึ่งถ้าเป็น P เนี่ยมันจะเท่ากับ delta T แล้วก็ A แล้วก็หารด้วย C โอเค จากข้างบน จากอันนี้ โอเค ซึ่ง delta P ส่วน delta T เนี่ย มันก็กลายเป็น I A ส่วน C ซึ่ง delta P ส่วน delta T เนี่ยมันคือ F F มันก็คือ I A ส่วน C ซึ่งอันนี้เป็นกรณีที่เป็น total absorption จำไม่ได้ว่าเป็น B หรือ P แล้วก็ถ้าเป็นกรณีที่มี reflect ด้วยมันก็จะเป็น 2 เหมือนก็เป็น 2 I A ส่วน C อันนี้ก็เป็น total reflection ทีนี้ F หาร A เนี่ยมันเท่ากับ P ฉะนั้น P R เนี่ยก็จะเท่ากับ I ส่วน C อันเนี้ย PR เนี่ยก็เป็น radiation pressure โอเค อันนี้เป็นกรณีที่เป็น total absorption จำไม่ได้ว่า absorb มันตัว P หรือ B เสร็จแล้ว ทีนี้มันจะมีอีกกรณีคือเป็นกรณีสะท้อน ซึ่งกรณีสะท้อนเนี่ยมันก็คือ P R net มันจะเท่ากับ P ตกกระทบ then บวก P absorb ก็คือที่มันเอ้ยบวก B emit ที่ปลดปล่อย ซึ่งมันจะเท่ากับ I ส่วน C เหมือนกัน เพราะว่าทั้ง incident และ emit มันเท่ากัน ฉะนั้นมันก็คือ 2 I ส่วน C นั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือที่มาว่าทำไมถึงมี 2 โอเคงั้น P R กรณีที่เป็น ก็จะเป็น total reflection back along path โอเค แล้วเราก็ตอบประมาณนี้ ซึ่งที่มี 2 มาก็มาจากเหตุผลอันนี้นี่เอง และอันนี้ก็จะจบ ซึ่งอันนี้ก็คือสมการที่สำคัญ อันนี้คือสมการของ radiation pressure ที่สำคัญ ซึ่งมันมาจาก 2 สมการนี้ เพราะว่า P เท่ากับ F ส่วน A แล้วก็ไล่ๆมาที่เหลือก็เป็นการ derive แสดงให้ดู โอเค ก็จะจบเรื่องความดันรังสีประมาณนี้ครับ